All peoples and all religions. If you find someone be your spouse, you should understand your basics, which have the same and the difference between human, man, woman, all are born of father. There is a father inside completely, and mother. This is miraculous. Everyone comes from the two sides are opposite and balance. Great amount, equal, the same conclusion. Use the same principle. If this equation is absolute, evolutionary theory is false. This is where the great ancestors of all people are in common. If all and every religion can be understood, this pedigree model humanity will be rescued from all suffering immediately. This is the solution to the problem of humanity, the easiest. Please remember this model. Then everyone will discover true happiness together forever. Because everyone is born of the highest miracle like this. We all have to be grateful. From now, all couples will have to live. This is the first standard. All peoples and all religions.
สวัสดีครับท่านทั้งหลาย ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือพื้นฐานของตัวตนของเราทุกคน เราทุกคนนั้นเกิดขึ้นมาจากภาพภาพนี้ เรามีหน้าตาที่เหมือนกัน ท่านที่รักทั้งหลายครับ วันที่เราปฏิสนธินั้น เราต้องแข่งกับคนมากมายมหาศาล ซึ่งการแข่งขันนั้นมันไม่ใช่ตัวเราเอง มันไม่ใช่ความปรารถนาของเราเอง แต่นั่นคือความปรารถนาของธรรมชาติ วันนี้ผมก็จะอธิบายถึงสิ่งที่เราเรียกว่าธรรมชาตินั้นว่ามีตัวตนอย่างไร สรรพสัตว์ทั้งหลายต่างรู้ดีว่าชีวิตของมันคืออะไร มันไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียน แต่มันรู้ได้โดยอัตโนมัติว่ามันเกิดมาเพื่ออะไร แม้ว่าสัตว์บางชนิดเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลย แต่มันก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของมันได้ ท่านที่รักทั้งหลายครับ มนุษยชาติทั้งมวลนั้น ไม่เข้าใจถึงรากฐานของชีวิต ดังนั้นนี่คือปัญหาที่ทำให้เราถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าเราจะมีปรัชญา มีศาสนามากมาย มีวิชาการต่างๆมากมาย แต่เราก็ไม่สามารถที่จะตอบปัญหาว่าชีวิตนี้คืออะไรได้ นี่จึงเป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจพื้นฐาน ที่เหมือนกัน ท่านที่รักทั้งหลายครับ แม้ว่าเราจะเกิดมาบนพื้นฐานของกระบวนการมากมายมหาศาล ที่สลับซับซ้อนเหนือคณานับก็ตาม แต่เราจะต้องเข้าใจว่า ความสลับซับซ้อนนั้นมีพื้นฐานที่เรียบง่าย ซึ่งวันนี้ทุกคนจะสามารถที่จะเข้าใจประเด็นนี้ตรงกัน ประเด็นที่เราจะต้องเข้าใจตรงกันก็คือ ทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ พ่อแม่ก็มีพ่อแม่ นี่คือรูปแบบของครอบครัว เราจะต้องเข้าใจพื้นฐานของครอบครัวว่าแท้จริงแล้ว ครอบครัวเริ่มแรกนั้นมันเริ่มต้นขึ้นมาจากอะไร ท่านที่รักทั้งหลาย ท่านจะต้องพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน เพื่อที่เราทั้งหลายจะสามารถที่จะเข้าใจความแท้จริงของชีวิตในประเด็นที่ตรงกัน ซึ่งเรียกว่ากฎธรรมชาติ แม้ว่าเราจะเรียกชื่อที่แตกต่างกันออกไปก็ตาม แต่เราจะต้องเข้าใจรากฐานสำคัญว่า สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาบนพื้นฐานของครอบครัวนี้อย่างสมบูรณ์ ท่านที่รักทั้งหลายครับ ปัจจุบันนี้มีมนุษยชาติที่มีชีวิตอยู่บนโลกประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคน ทุกคนนั้นล้วนมาจากพ่อแม่ พ่อแม่ก็มาจากพ่อแม่ เมื่อเราคูณสองย้อนกลับไป แล้วมีพ่อแม่มากมายมหาศาลเหนือขนานับ แม้ว่าเราไม่อาจที่จะนับจำนวนเหล่านั้นได้ก็ตาม แต่สาระสำคัญก็คือมันมีพ่อแม่มากมายมหาศาล ของคน เจ็ดพัน เจ็ดร้อย ล้านคนนี้ นี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจ และสาระสำคัญก็คือเราเกิดขึ้นมาบนพื้นฐานของความรักชีวิตและสายเลือด ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า Love Action หรือทฤษฎีของปฏิบัติการความรักนั่นเอง ปฏิกิริยาของความรักนั้นมีพลังมาก นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเรามีความรักต่อเพศตรงข้าม ต่อพี่น้อง ต่อพ่อแม่ ต่อคนทั้งหลาย และต่อชาวโลก สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกทำให้ชัดเจน มนุษยชาติทั้งมวลจะต้องเข้าใจพื้นฐานที่แท้จริงของความรักนี้ และแล้วเราก็จะสามารถที่จะค้นพบ ปลายทางแห่งสันติสุขและสันติภาพร่วมกัน ท่านที่รักทั้งหลายครับ เมื่อสักครู่ที่เรากล่าวถึง พื้นฐานที่เรียบง่ายนั้น แท้จริงแล้วพื้นฐานที่เรียบง่ายนั้นมีพื้นฐานมาจากลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ เราจะเห็นได้ว่าลักษณะพิเศษที่เป็นคู่นั้น ที่ถูกเขียนโดย เอ็ม ซี กำลังสอง ดังนั้นมวลจึงประกอบไปด้วย เอ็ม ซี ยกกำลังสอง และมวลนั้นดำรงอยู่ได้บนพื้นฐานของพลังงาน เราจะต้องเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้ตรงกัน และแล้วเราจะสามารถที่จะเข้าใจ สมการนี้ในประเด็นที่ลึก ไปมากกว่านี้ได้ ท่านที่รักทั้งหลายครับ เมื่อเรากล่าวถึงครอบครัวนั้น แท้จริงแล้วครอบครัวนั้นเริ่มต้นขึ้นมาจากอะตอมนี้ อะตอมมากมายมหาศาลเหลือคณานับ เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างครอบครัวต่างๆขึ้นมา ในตัวของอะตอมเองก็เป็นระบบครอบครัว ซึ่ง มีศูนย์กลางที่พลังงาน ถ้าหากปราศจากพลังงาน อะตอมนี้ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ ถ้าในมนุษย์เรา พลังงาน ของชีวิตของเราก็คือความรักนั่นเอง แม้ว่า พลังงานจะมาจากพื้นฐานของอะตอมนี้ก็ตาม แต่ถ้าหากปราศจากความรัก แม้แต่อะตอมนี้ก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ นี่จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ท่านจะต้องเข้าใจถึงสาระสำคัญ เมื่อเราดูภาพต่างๆเหล่านี้ จุดเริ่มต้นของภาพต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาบนพื้นฐานของสมการเหล่านี้ และได้สร้างอะตอมนี้ขึ้น อะตอมนี้ก็ได้สร้างฐานสี่ตำแหน่งขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นการแบ่ง แบ่งมาเป็นบวกเป็นลบ และก็การรวม การรวมนี้คือผลลัพธ์ ท้ายสุดที่ทำให้เกิดกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ เมื่อเราดู ฐานสี่ตำแหน่งของครอบครัวนี้ เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า มี จุดเริ่มต้นเป็นบรรพบุรุษ แล้วก็มีชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ที่เป็นพ่อแม่ และการปฏิสนธิทำให้เกิดลูกนี้ขึ้นมา ท่านที่รักทั้งหลายครับ กระบวนการเหล่านี้ ทำให้เกิดภาพเหล่านี้ขึ้นมา นี่คือ Family Network ท่านที่รักทั้งหลายครับ ฐานสี่ตำแหน่งนี้ เป็นพื้นฐานของ Family Network นี้ ซึ่งชี้ให้เราเห็นว่าเราแต่ละคนนั้นมีพ่อแม่ พ่อแม่มากมายมหาศาล เราเพียงคนเดียวนั้นเกิดขึ้นมาจากคนมากมายมหาศาลที่เป็นพ่อแม่ และเราก็มีคุณสมบัติของความเป็นพ่อแม่ด้วย ดังนั้นการบรรยายนี้จึงมุ่งประเด็นไปสู่ความแท้จริงของชีวิตที่อธิบายถึงพ่อแม่ ในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้เลยว่าทฤษฎีพ่อแม่นี้เป็นอย่างไร เพราะว่าเรานั้นปฏิเสธพ่อแม่เริ่มแรก ซึ่งได้สร้างกระบวนการต่างๆขึ้นมาเพื่อจะสร้างพ่อแม่เรานั่นเอง ท่านที่รักทั้งหลายครับ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายก็ตาม แต่เราไม่เคยเข้าใจถึงสาระสำคัญเหล่านี้เลย แม้แต่ไส้เดือนมันก็รู้ว่าชีวิตมันคืออะไร มันรู้อย่างชัดเจนว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไร และทุกชีวิตนั้นต่างมุ่งไปสู่เป้าหมายของชีวิต แต่มนุษยชาติไม่เคยรู้ความแท้จริงเหล่านี้เลย ดังนั้นนี่จึงเป็นข้อถกเถียงที่ทำให้เราขัดแย้งกัน แม้แต่ตัวเราเองเราก็ขัดแย้งภายในตัวเราเอง เราไม่มั่นใจว่าชีวิตเราคืออะไร ดังนั้นเราจึงดำเนินชีวิตอย่างไร้สาระ นี่คือต้นเหตุของปัญหาของมนุษยชาติทั้งมวล ถ้าหากเราเข้าใจพื้นฐานของความแท้จริงเหล่านี้ ซึ่งยืนยันว่าเราทุกคนนั้นมาจากกระบวนการแห่งพ่อแม่ ซึ่งมีพ่อแม่มากมายมหาศาลเป็นเบื้องหลัง ท่านที่รักทั้งหลายครับ ข้อสรุปสำคัญในประเด็นเหล่านี้ก็คือ แท้จริงแล้วมันมีพ่อแม่เริ่มแรก ซึ่งไม่มีชื่อเรียก ดำรงอยู่ก่อนกระบวนการต่างๆอย่างแน่นอน ท่านที่รักทั้งหลายครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปสักเพียงใดก็ตาม แต่หลักการเหล่านี้คือสิ่งที่สมบูรณ์ เมื่อมนุษยชาติเข้าใจความแท้จริงของชีวิตที่สมบูรณ์แล้ว นั่นหมายความว่าเส้นทางแห่งสันติสุขและสันติภาพได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้ว่าวันนี้เราไม่เข้าใจก็ตาม แต่เมื่อเราได้ยินแล้ว เราก็จะเริ่มพินิจพิเคราะห์ และเสวนากันมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้เราเข้าใกล้ความจริงทั้งมวลมากยิ่งขึ้น ดังนั้นไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไร ที่เกี่ยวกับสัมพันธภาพระหว่างกันของมนุษยชาติ ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหา สิ่งเหล่านั้นจะจบสิ้นลงเมื่อมนุษยชาติมีความเข้าใจความแท้จริงในประเด็นที่ตรงกันแล้ว ท่านที่รักทั้งหลายครับ มนุษย์กับไก่นั้นเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานเดียวกัน คือเกิดมาจากพ่อแม่ นี่คือประเด็นสำคัญ เราจะต้องเข้าใจประเด็นเหล่านี้ ซึ่งสรุปว่าพ่อแม่นั้นมาก่อนลูกเสมอ นี่จึงเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเข้าใจพื้นฐานของคำถามที่ว่าไก่กับไข่นั้นอะไรเกิดขึ้นก่อน ถ้าเราเข้าใจกระบวนการแห่งพ่อแม่ เข้าใจทฤษฎีแห่งพ่อแม่นี้ ทุกคนก็จะสามารถที่จะพินิจพิเคราะห์อย่างชัดเจนว่าชีวิตนี้คืออะไร ถ้าหากเราไม่ได้เข้าใจหลักการนี้ คำถามในเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดขึ้นก่อนกันนั้น ก็จะเป็นคำถามเช่นนี้ตลอดไป สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ตอบปัญหาไม่ได้เท่านั้น แต่มันคือปัญหาที่ถาวร ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปสู่ความแท้จริงของชีวิตได้ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตได้ ถ้าหากทุกคนเข้าใจพื้นฐานของหลักการที่สลับซับซ้อน ซึ่งมีพื้นฐานที่เรียบง่าย เราก็จะสามารถที่จะเอาชนะปัญหาทุกปัญหาของชีวิตได้ ปัญหาที่สำคัญของมนุษยชาติก็คือการอยู่ร่วมกัน เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้เพียงลำพัง แต่เราต้องอยู่ด้วยกันเป็นโครงสร้าง ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจพื้นฐานของโครงสร้างที่ตรงกันและตรงไปตรงมา และจะต้องเป็นความแท้จริงด้วย ซึ่งเมื่อความแท้จริงปรากฏแล้ว ทุกคนก็จะร่วมกันครอบครองความแท้จริงเหล่านั้น มันไม่มีความหลอกลวงใดๆ ที่จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ไปกว่าความแท้จริงได้ ขอบคุณมากครับ